สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนออโวคาโดพันธุ์ A034 นะคะ เรานำเสนอไปแล้วล่ะค่ะเมื่อปีที่แล้วเนาะแต่ปีนี้มีอะไรมานำเสนออีกนะคะ คือว่าเราขายอโวคาโดนะคะ คนเขาเราขายกิโลละแปดสิบบาทนะคะ เราก็คือว่าเราก็เอามาจากเขารับมาจากเวียดนามนะคะมาขาย ทีนี้บางคนก็บอกว่าโอ้สั่งจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะสามสิบห้าบาทสี่สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เราก็มีความเข้าใจตรงนี้นะคะ คือว่าสามสิบห้าบาทนะสั่งได้อยู่ค่ะ สั่งได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบหมากหมากปลายมันจะหมากที่ลูกเล็กๆนะคะสี่ลูกโลประมาณนี้นะคะสี่ลูกโลค่ะ มันก็จะเป็นแบบไม่ค่อยสุกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ของเรานี่นะคะแปดสิบบาทคือ คือมันจะเป็นลูกใหญ่มากนะคะ มันเป็นเกรดเขาเรียกว่า วี ไอ พี นะคะ หรือว่าสองลูกกิโลหรือสามลูกกิโลอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแตกต่างกันนะคะ มันก็ต้องดูที่ที่ลักษณะของลูกของอะโวคาโดด้วยค่ะ ถ้าเกรด A เขาก็จะคัดแบบลูกใหญ่มากค่ะหกขีดประมาณนี้ค่ะหกขีด อันนี้สองลูกนี่ก็จะประมาณหนึ่งกิโลสองขีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าหมากหมากไปไปมันเนาะมันจะมีอีกเกรดหนึ่งนะคะ มันมีหลายเกรดนะคะอะโวคาโดนี่ค่ะ มันจะเป็นลูกเล็ก อันนี้ก็จะได้ประมาณสี่ลูกกิโลนะคะสี่ลูกกิโลค่ะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ มันจะลูกเล็กๆนะคะทำไมเอ๊ะทำไมราคามันถึง ตรงนี้ขายแปดสิบ ตรงนี้ในอินเทอร์เน็ตทำไมสั่งได้สามสิบห้า สี่สิบเก้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเจ้าของสวน แต่ก็เจ้าของสวนก็ขายไม่ได้หรอกค่ะสามสิบห้าบาทนะคะ ถ้าเป็นเกรดคัดอย่างเงี้ยค่ะแปดสิบหรือหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะ ถ้าเราซื้อกินรู้จักกับคนที่ซื้อกิน เรารู้จักเขาอย่างนี้พอเราซื้อมาแล้วเราก็สามารถไปถ้ามันอ่อนเราก็เคลมให้นะคะ เปลี่ยนให้อะไรประมาณนี้ได้ค่ะ แต่ช่วงนี้ A ศูนย์ สาม สี่ ก็แกะหมดแล้วล่ะค่ะ ทีนี้นะคะพอเรามาดูเกรดไปแล้วนะคะ ว่าราคาแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูว่าอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดพันสั้นๆนะคะ ปุ่มๆโอเคนะคะพันสั้นๆกับพันยาวๆนะคะ เนื้อจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกแล้วชิมดูค่ะ เราจะมาชิมดูเป็น A ศูนย์สามสี่ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะมาเปรียบเทียบกันค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าและชิมดูกันค่ะ ลูกเล็กกับลูกใหญ่นี่เนื้อก็จะแตกต่างกันนะคะ เนื้อก็จะแตกต่างกันค่ะ เนื้อลูกใหญ่นี่เนื้อจะเยอะมากแน่น ลูกเล็กก็จะอีกประมาณหนึ่งนะคะ เสี่ยงกับการกับอ่อนค่ะ เพราะหมากหมากไปมันเนาะ มันก็สิเป็นคือบักแตงขอดบ้านเฮาเนาะ นี่สวย มันก็สิเป็นเกรดหนึ่งราคาหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ลูกยาวนะคะ ลูกยาวค่ะ หัวมันดำนิดนึงตัดออกได้นะคะ ตัดออกข้างในก็โอเคอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมาผ่า ผ่า ลูกยาวนะคะ ลูกยาว ที่ฟาร์มของเราปลูกลูกยาวประมาณนี้ค่ะ ดูเนื้อนะคะ ลูกยาว อันนี้ลูกสั้นค่ะ ลูกสั้นเนาะ ลูกสั้นนะคะ มันจะมีหลายอย่างนะคะ อันนี้เป็นลูกป้อมๆค่ะ อันนี้ก็จะมีโค้งนิดนึงเนาะ ค่ะ เราจะผ่าทั้งหมดสามลูกนะคะ ชิมลูกยาวไปก่อนนะคะ ชิมลูกยาว หนึบค่ะ หนึบมัน นี่ก็ลูกนี้นะคะ ลูกยาวนะคะจะหนึบ จะหนึบกว่าค่ะ ก็จะมีความหนึบ แต่แต่จะชอบลูกยาวมากกว่าค่ะ มันจะหนึบมันแล้วก็เป็น หนึบกว่านะคะหนึบ ลักษณะแตกต่างกันไปนะคะ ลูกสั้นก็จะเป็นน้ำน้ำนิดๆแต่ลูกยาวก็จะหนึบ หนึบมาก ค่ะ แต่รสชาติก็ใกล้เคียงกันค่ะ แต่ส่วนมากเอ่อ Alexander Farm ก็จะชอบลูกยาวๆ เพราะเนื้อมันจะลงมาและเม็ดมันนิดเดียวนะคะ ลองสังเกตดูเนาะ ลูกลูก ลูกกลมอะเม็ดจะใหญ่ ลูก ยาวก็จะมีเม็ดเล็กๆและเนื้อก็จะเหลืองกว่า อันนี้เนื้อจะออกขาวนิดๆอันนี้เข้มกว่า ค่ะ ลองมาสังเกตดูนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าสามศูนย์สี่นะคะก็ ลองหาไปซื้อมาไป ลองไปซื้อมาทานดูลูกยาวๆลีๆแล้วเอามาเปรียบเทียบก็ได้นะคะ ก็จะอืมเราก็จะได้มีข้อแตกต่างข้อคิดอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ ก็เรามันคออะโวคาโดนะคะ สะอ่อนใหญ่หลายค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ